วิเคราะห์บอลคืนนี้ประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็สวัสดีพี่น้องนักลงทุนทุกท่านครับ อยู่กับผมเช่นเดิมครับจิ๊กโก๋กาบอลครับ
และผมจิมมี่กาบอลครับ
อยู่กับค่ำคืนของวันจันทร์ครับก็ยังมีฟุตบอลหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราเลือกมาวิเคราะห์ทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันครับ ก่อนที่เราไปวิเคราะห์กันนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านกดติดตามช่องจิ๊กโก๋กาบอลครับ เห็นเราช่องทางไหน กด subscribe กดติดตามหรือพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ อยากให้ถึงพันคนเร็วๆนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ เก้าร้อยกว่าคนละใกล้ๆถึงพันคนละก็ยังฝากกดย้ำๆกดติดตามให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก่อนที่ไปวิเคราะห์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับ
ครับ
เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ กับค่ำคืนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ครับ คู่ที่หนึ่งครับ อาร์เซนอลพบลิเวอร์พูลครับ คู่นี้เราให้ ลองทางด้านลิเวอร์พูลครับ ราคาปอปอคู่นี้จบ เก้าสิบ นาทีเป็นอาร์เซนอลเอาชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งคู่นี้ ลองลิเวอร์พูลก็เสียกันไปนะครับ คู่ที่สองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเวสต์แฮมครับคู่นี้เราให้ต่อไปที่เจ้าบ้านแมนยูราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับก็เป็นแมนยูครับเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์คู่นี้ต่อแมนยูก็กินเต็มนะครับ คู่ที่สามครับเชลซีพบวูฟแฮมตันครับคู่นี้เราให้ต่อเชลซีไปนะครับราคาหนึ่งลูกนะครับเชลซีเมื่อวานนี้เละเทะเลยครับเปิดบ้านแพ้ วูฟแฮมตันไป สอง ประตูต่อ สี่ คู่นี้ต่อเชลซีเสียกันไปนะครับคู่ที่สี่ครับอาร์เบไลซิกพบยูเนียนเบอร์ลินครับคู่นี้เราให้ไปที่สกอร์สูงราคา สาม ลูกนะครับจบ เก้าสิบ นาทีครับไลซิกก็เปิดบ้านเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไป สอง ประตูต่อศูนย์คู่นี้สูงสามก็เสียกันไปนะครับคู่ที่ห้าครับอินเตอร์มิลานพบยูเวนตุสครับคู่นี้เราให้ต่อไปที่อินเตอร์มิลานราคา ศูนย์จุดห้า นะครับก่อนเริ่มเกมราคาเหลือที่ ศูนย์จุดห้า จบ เก้าสิบ นาทีครับอินเตอร์ก็เบียดเอาชนะยูเวนตุสได้ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ต่ออินเตอร์กินเต็มนะครับและคู่สุดท้ายครับเรอัลมาดริดพบแอตเลติโกมาดริดครับคู่นี้เราให้ไปที่สกอร์ต่ำราคา สาม ลูกนะครับจบ เก้าสิบ นาทีคู่นี้เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ต่ำสามก็กินกันไปครับนี่ก็เป็นการสรุปผลทั้งหมดสำหรับค่ำคืนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ครับสำหรับวันนี้ครับวันจันทร์ยังพอมีฟุตบอลที่น่าสนใจอยู่หลายคู่ครับเราเลือกคู่ไหนมาวิเคราะห์บ้างไปดูกันได้เลยครับ ไปเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ไปดูเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาต่อที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า สูงต่ำราคา สาม ลูกครับ
ตารางคะแนนนะครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่ สิบห้า นะครับ win rate ในบ้านของพวกเขาอยู่เพียงแค่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเกมในบ้าน สิบเอ็ด นัดชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สี่ ยิงได้ ยี่สิบ เสีย ยี่สิบ ก็ถือว่ายิงได้เยอะนะครับในบ้านแต่ก็เสียเยอะมากๆเช่นกันนะครับไปดูทางด้านผู้มาเยือนแมนซิตี้กันบ้างนะครับอยู่อันดับที่สองนะครับเกมนอกบ้านของพวกเขา
<laughs> เสียเยอะ อืม
win rate อยู่ที่ หกสิบสามจุดหก ครับนอกบ้าน สิบเอ็ด นัดชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ ยี่สิบสี่ เสีย สิบสี่ ครับ
มาดูผลงาน head to head ที่คู่นี้เจอกันนะครับ เจอกันมาทั้งหมด สี่ ครั้งเนี่ย เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะชนะได้ สอง แพ้ สอง แต่พวกเขาทำกำไรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยถึงทุกครั้งนะแล้วก็ออกต่ำทั้ง
ทุกครั้งเลยนะ
สี่นัดติดต่อกันเลยนะครับ
เออไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยอ่าไปดูเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ได้มันโทนี่กลับมาแล้วนะ
<laughs> อืม
ก็สิบนัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะสองเสมอสองแพ้หกอัตราทำเงินสามสิบจบสูงเจ็ดสิบนัดล่าสุดนี่ก็บุกไปแพ้สเปอร์แบบสุดมาเลยนะ
อืม
สามสอง
อืม
สู้ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าผลงานเบรนท์ฟอร์ดในบ้านสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้าอัตราทำเงินสี่สิบจบสูงเจ็ดสิบนะครับช่วงนี้เบรนท์ฟอร์ดนี่จบสูงเยอะจริงๆครับ
อืมมาดูทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับล่าสุดเขาก็เปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะ แต่เห็นว่าผลงานช่วงหลังเขาสุดยอดเลยนะ สิบ นัดล่าสุดเนี่ยชนะได้ เก้า เสมอหนึ่งเนี่ยทำกำไร หกสิบ เกมสูงที่ จ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มจากกลับมาเป็นแมนเชสเตอร์อืมใช่
แมสซี่คนเดิมตั้งแต่ที่เริ่มได้เดอะบอยมาช่วงสักห้าหกนัดหลังนี่ดีขึ้นเยอะเลยทำตังค์ด้วย
ใช่เดี๋ยวมาดูผลงานเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเล่นเกมเยือนมาสิบนัดเนี่ยชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทำกำไรห้าสิบเกมสูงห้าสิบเห็นว่าสี่นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาทำกำไรเกมเยือนติดต่อกันทั้งสี่นัดนะครับโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับเบรนท์ฟอร์ดนัดถัดไปบุกไปเยือนวูฟแฮมตันนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเล่นในบ้านเจอกับเอฟเวอร์ตันครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติจากต่างประเทศกันครับ
เบรนท์ฟอร์ดนะครับฟอร์มในบ้านของพวกเขาถือว่าตัวสีเหลืองก็อยู่กลางๆนะครับ หนึ่งจุดสามหก
อืม
ส่วนแมนซิตี้ตัวสีเขียวนะครับดีอยู่แล้วอยู่ที่สองนะครับ win rate ของเบรนท์ฟอร์ดในบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่เพียงแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่า จี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปด
อืม
ทำได้จริง หนึ่งจุดแปดสองจะเห็นว่า
อืมเกมรุกสกอร์รวมคู่นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สามจุดห้าห้า นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวนักเตะกันหน่อยแล้วกันครับเจ้าบ้านนะครับมีผู้เล่นเจ็บเยอะพอสมควรนะส่วนทีมเยือนไม่มีใครแล้วฟิตปังนะครับ
ไม่มี แน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหาลงฮาแลนด์กลับมาหมดแล้วนะครับน้อยครับเพียงแค่
เออ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
เจ้าบ้านครับเบรนท์ฟอร์ดเล่นระบบ สามห้าสอง นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เล่นระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หูแต่นัดนี้จะได้ฮาแลนด์กลับมานะ
อืม
นี่คือเป็นตัวทีเด็ดของพวกเขาเลยนะมีเดลบอยนะครับโอ้โหเป็นตัวแจกจ่ายให้กับฮาแลนด์นัดนี้คิดว่า
ไม่ ไม่อยากจะคิดนะครับเบรนท์ฟอร์ดจะโดนอะไร
อืม อืม อืม
คู่นี้นะครับเท่าที่ผมมองเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเขามีเกมรุกที่ดีขึ้นหลังจากอิวานโทนี่กลับมานะครับมีคือก็คือทำประตูได้แล้วก็เกมรุกเนี่ยเขาพอจะฝากผีฝากไข้โดยที่ทิ้งไปให้อิวานโทนี่เนี่ยพักบอลได้นะแต่ปัญหาของเขาคือไอ้พวกกองหลังไอ้กองกลางที่จะเข้ามาสอดแทรกหรือเข้ามาช่วยเนี่ย
อืมใช่เนี่ย อืม อืม อืม
มันไม่ศักยภาพเขาต่ำปีนี้อืม
ใช่ แล้วแผงหลังผมดูเขานะไอ้พวกพินน็อกหรือว่าพวกเนี้ยนะสามตัวหลังเนี่ยมันมันยังมีความช้าอยู่นะแล้วเมื่อมาใช่
ใช่ยิงเป็นมีช้าเหลือเกิน
แล้วมันจะมาเจอตัวปีกจี๊ดๆอย่างพวกไอ้โฟเดนหรือว่าโดกูนะเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงตัดเลี้ยงตัดแล้วมีโอกาสโดนเลยนะ
โดกูนะ อืม
ใช่แล้วก็นัดนี้นะคิดว่ามองไปที่ง่ายๆเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเบียดแย่งแชมป์อยู่ด้วย
จะยิงได้กี่ลูกดีกว่าครับ
ใช่ จะถึง หนึ่งจุดสองห้า ไหมเม็ดนึงอะมี
เออแต่ ส่วนตัวนะผมคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดยิงได้แล้วก็แมนซิตี้ชนะสัก
อืม อืม อืม
สามหนึ่ง
อ่ะโอเคมันก็อาจจะไปทางนั้นได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเมืองนอกกันบ้างครับว่าเขาให้ข้อมูลว่าอย่างไรบ้างเมืองนอกเขาบอกว่า
อ่า ครับ อ่ะ สามหนึ่ง
สามหนึ่ง นะครับส่วนอีกเว็บหนึ่งนะครับก็บอกว่า
บอก ให้ต่อไปที่แมนซิตี้นะครับซึ่งเราก็เห็นตรงกันนะ
แมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะ หนึ่งจุดห้า ใช่คู่นี้ก็ต่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับ
จัดไปครับ
มาต่อที่คู่สองครับเป็นฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นครับมาดูและอัลซาราโกซาเปิดบ้านต้อนรับสปอร์ติ้งกีคอนนะครับคู่นี้เจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำราคาสองลูกครับ
ตารางคะแนนนะครับซาราโกซ่าอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับตกมาเยอะเลยนะ win rate ในบ้านของพวกเขา
อืม
สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับแข่งในบ้าน สิบสอง นัดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สี่ ยิงได้ สิบสาม เสีย สิบเอ็ด ครับส่วนกีคอนนะครับอยู่อันดับที่สี่ขึ้นมาเยอะมากๆนะ win rate นอกบ้านของเขาอยู่ที่
อืม
สามสิบสามจุดสาม นะครับเกมเยือนเนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง นัดชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงได้ สิบสอง เสีย สิบเอ็ด ครับ
มาดูผลงาน head to head กันนะคู่นี้เจอนัดล่าสุดที่บ้าน Sporting Gijón นะก็เสมอกันมาสองประตูต่อสองนะครับสิบนัดหลังสุดคู่นี้เจอกันเป็นเจ้าบ้านชนะห้าเสมอสองแพ้สามทำกำไรหกสิบเกมสูง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูเกมในบ้านของซาราโกซ่าในการเจอกีคอนกันบ้างครับคู่นี้เจอมาเก้านัดเนี่ยโอ้โหผลงานเป็นทางด้าน
เสร็จซาราโกซ่านะ
เซซาราโกซ่าหมดนะเจ้าบ้านเนี่ยชนะห้าเสมอสี่ไม่เคยแพ้ทำกำไร หกสิบหกจุดเจ็ด เกมสูงอยู่ที่ สามสิบ สามจุดสามสาม นัดล่าสุดคู่นี้เจอกันเป็นซาราโกซ่าเก็บชัยเรียบแล้วเป็นกีคอนไม่สามารถทำประตูได้ทั้งสองนัดครับ
ไปดูฟอร์มของซาราโกซ่าช่วงนี้ถือว่าฟอร์มตกลงมาเยอะครับเขาพวกเขาเสมอเยอะนะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาเสมอไปถึงห้านะครับแพ้สามอัตราทำเงินน้อยครับอยู่ที่สามสิบจบสูงน้อยครับอยู่ที่ยี่สิบนัดล่าสุดก็เสมอมานะครับ
อืม อืม
เอ ดี เอาคอคอนอ่าเสมอมา
อันกอคอนอืม
ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนผลงานในบ้านของพวกเขานะครับนัดล่าสุดเขาก็เปิดบ้านเอาชนะอันดอร่า ซี เอฟ มา สองศูนย์ เก้า นัดในบ้านเนี่ยชนะเพียงแค่สองนะครับแพ้หนึ่งสี่อัตราทำเงินในบ้านก็น้อยครับอยู่เพียงแค่ยี่สิบสองจุดสองเองนะเป็นทีมที่ไม่ทำตังทีมนึงนะสำหรับซาราโกซ่าช่วงนี้
ผลงานเริ่มหลุดไหมเริ่มหลุดสำหรับซาโกซ่านะครับ
ใช่
ไปดูสปอร์ติ้งกีคอนกันบ้างนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ลาซิ่งเดลฟอร์รอมา หนึ่งสอง นะ สิบ นัดหลังพวกเขาเนี่ยชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ สามทำกำไร สามสิบ เกมสูงอยู่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาเพิ่งมาสูง สอง นัดล่าสุดเท่านั้นเองหลังจากนี้ต่ำหมดนะ
อืม อืม
ไปดูเกมเยือนของสปอร์ติ้งกีคอนกันบ้างครับ เล่นเกมเยือนมา สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สามทำกำไร หกสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกมสูงเกมเยือนถึงว่ายังพอมีสูงนะ แต่สอง
อืม
นัดล่าสุดเกมเยือนเนี่ยพวกเขาทำตังติดต่อกันสอง
อืม
นัดนะครับ เดี๋ยวไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับซาราโกซ่านัดต่อไปบุกเยือนเออีบานะ ส่วนสปอร์ติ้งกีคอนจะเล่นในบ้านเจอกับเลอาโอเบียโดนะครับ
เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับซาราโกซ่านี่ฟอร์มในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับส่วนกีคอนฟอร์มในบ้านอยู่ที่
อืม
หนึ่งจุดสามสาม ศูนย์สี่ นะครับ
ส้มส้มอ่ะ <laughs>
เอ่อส่วนซาราโกซ่า win rate ของเขาในบ้านอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับค่า ไอ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด ทำได้จริง หนึ่งจุดศูนย์แปด เกมรุกไม่ค่อยดีนะครับ ใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึงนะครับส่วนค่า
อืม อืม
เอ็กซ์ จี เอ บอกจะเสียประตู หนึ่งจุดศูนย์สอง เสียจริง ศูนย์จุดเก้าสอง เกมรับยังพอไว้ใจได้นะครับแล้วก็เก็บ
อืม
clean sheet ในบ้านได้เยอะนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ
เลยนะครับ ส่วน Sporting Gijón win rate นอกบ้านของพวกเขา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่า ไอ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ทำได้จริง หนึ่ง ลูกนะครับ เกมรุกทั้งสองทีมไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับส่วน
ใช้โอกาสเปลืองนะ
ค่า เอ็กซ์ จี เอ ของกีคอนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ เสียจริง หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้าสอง
อืม
กีคอนเนี่ยเกมรับเหนียวเหนียวกว่าซาโกซ่าด้วยนะครับ
เนี่ยเกมเกมรับเหนียว อืม
แล้วก็ clean sheet เก็บได้ดีนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าค่า fail to score เยอะครับ
อืม
อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นัดนี้ไม่รู้จะ
ยิงยิง
fail หรือเปล่า
เออ ใช่ ไปดูสกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก มันก็เลทต่ำประมาณนี้ครับ
อืมต่ำมาก อืม แต่ว่าเอ่อเซกุนด้าดิวิชั่นมันต่ำเยอะอยู่แล้วนะครับราคาก็เลยเปิดประมาณนี้แหละสำหรับคู่นี้นะ
อืม
ว่าไง
คู่นี้ โอ้โห เป็นบอลสูสีนะ คิดว่าบอลเซกุนด้าดิวิชั่นเป็นบอลที่สูสีมากเลย
ใช่พลิกบ่อยด้วยนะบางทีที่ที่หนึ่งเนี่ยไปแพ้ไปแพ้ที่สิบกว่าก็มีนะ
อืม อืม
มันวัด
เอาง่ายๆ
ยาก
ราคาบางคู่อ่ะ อย่างอันดับสาม อันดับสี่อ่ะ ไปเยือนอันดับสิบกว่าเงี้ยเป็นอันดับสิบกว่าต่อนะเออใช่
อืม ต่อเลยนะเออแล้วก็
มัน
จะเห็นนะครับ เนี่ยลองดูตารางคะแนนนะ เขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่สิบเอ็ดเจอที่สี่นะแต่ไปดูตารางคะแนนนะครับ
อืม
จริงๆพวกเขาห่างกันแค่ไม่กี่ จริงๆอันนี้มันหกแล้วมันอัปเดตละ
อ่า
อ่าจริงๆมันพวกเขาห่างกันแค่ไม่กี่คะแนนเองนะครับ เนี่ยหกคะแนนเองนะ แต่อันดับห่างกันเกือบสิบอะ
ใช่ ใช่
เออ มันก็เลยสูสีนะ
ถือว่าแต้มยังเบียดกันอยู่นะอืม
ใช่ เออคู่นี้ก็เลยต้องต้อง ดูดีหน่อย
ดูดีแต่คิดว่าเชื่อใจนะผลงาน head to head ที่ที่คู่นี้เจอกันที่ผ่านมาในบ้านของซาราโกซ่าเขามีผลงานที่ดีกว่าชัดเจนนะ
อืม ใช่
แล้วก็
มันอาจจะเป็นงูเหลือมเชือกกล้วยก็ได้นะครับ
อ่ะแต่ถึงแม้ผลงานช่วงหลังของซาราโกซ่ามันมันจะสะดุดไปเยอะแต่มันไม่แพ้ไง
ไม่แพ้พวกเขาเน้นเสมอนะไม่แพ้นะ
มันมันเสมอใช่ แต่นัดนี้ก็ยังมีโอกาสนะผมมองว่าซาราโกซ่ามันก็เป็นทีมใหญ่มาก่อนอ่ะ แล้วก็แล้วเล่นในบ้านด้วยก็มีโอกาสที่เบียดเฉือนชนะกีคอนได้
อืม
หนึ่งศูนย์ คิดว่าจะมีนะ เพราะว่าแต้มมันไม่ห่างแล้วมีโอกาสที่เลื่อนชั้นได้ด้วยแล้วไปเพย์ออฟอ่ะพื้นที่เพย์ออฟคู่นี้ต่อไปที่เจ้าบ้านอ่าอย่างเรอัลซาราโกซ่านะครับ
อืม ใช่ อืม
ส่วน เมืองนอกเขาบอกว่า
ให้ไปที่เสมออ่ะแต่เราคิดว่าซาราโกซ่าน่าจะเฉือนได้สักลูกหนึ่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆอาจจะออกต่ำนะ
เสมอคู่นี้โอกาสพลาด ใช่ อ่ะ ใช่
แบบ หนึ่งศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับอ่ะจัดไปครับ
อืม คู่นี้ก็มองไปที่เจ้าบ้านครับผม ไปต่อที่คู่สามเป็นฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศสครับไปดูบาสเตียนเปิดบ้านต้อนรับอาซักซิโอครับคู่นี้เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับ
สำหรับตารางคะแนนนะครับบาสเตียอยู่อันดับที่ สิบหก นะครับ win rate ในบ้านของเขาอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด นัดในบ้านชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สาม ยิงได้ สิบห้า เสีย สิบสาม นะครับส่วนอาชักซิโออยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ win rate นอกบ้านไม่ดีเลยอยู่เพียงแค่ สิบแปดจุดสอง ครับโหเก่งในบ้านนอกบ้านดูไม่จืดเลยนะเกมเยือนเนี่ย
เก่งในบ้านใช่ใช่
สิบเอ็ด นัดชนะเพียงแค่ สอง เสมอ สอง แพ้ถึง เจ็ด และยิงได้น้อยมากยิงได้ หก เองนะครับเสีย สิบเจ็ด ครับ
ไปดูผลงาน Head to Head ที่คู่นี้เจอกันนะครับเจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของอาชักซิโอนะพวกเขาก็เอาชนะบาสเตียมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับสิบนัดหลังสุดคู่นี้เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยชนะสามเสมอสามแพ้สี่ทำกำไรสี่สิบเกมสูงที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปดูเกมในบ้านของบาสเตียในการเจออาชักซิโอครับคู่นี้เจอมาสิบนัดเนี่ยบาสเตียชนะได้หกเสมอสามแพ้หนึ่งทำกำไร เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด เกมสูงที่ สามสิบสามจุดสาม นัดล่าสุดในบ้านบาสเตียก็ชนะอาชักซิโอไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
ผลงานบาสเตียช่วงนี้นะครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะเพียงแค่สามนะแพ้ถึงสี่อัตราทำเงินอยู่ที่ห้าสิบจบสูงห้าสิบสองนัดล่าสุดพวกเขาแพ้นะ
อืมแพ้รวดนะ <laughs> เออ
เออไม่ทำตังค์ด้วยนะครับจะจบสูงสองนัดแต่ส่วนผลงานในบ้านของพวกเขานะครับสิบนัดหลังสุดเขาชนะสี่แพ้สามอัตราทำเงิน ห้าสิบห้าจุดหก นะครับนัดล่าสุดก็ในบ้านก็แพ้กองไปนะสองหนึ่ง
อืม
นะครับถือว่าก็เริ่มสะดุดแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเขาทำเงินมาตลอดมีนะล่าสุดที่สะดุดนะครับ
มาดูอาชักซิโอกันบ้างนัดล่าสุดพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะอูเองกงกาโนไป หนึ่งศูนย์ นะครับสิบนัดหลังพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้าทำกำไรสี่สิบเกมสูงที่สี่สิบจะเห็นว่าผลงานช่วงนี้เขาสลับฟันปลากันซะเยอะเลยนะโดยส่วนมากผลงานจะไม่ค่อยดีซะเยอะมากกว่านะครับช่วงนี้นะครับส่วนอาซักซิโอเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยสิบนัดเนี่ยชนะได้สองแพ้ไปหกทำกำไรสี่สิบเกมสูงห้าสิบเห็นว่าเกมเยือนสี่นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยแพ้รวดนะแต่ก็
ไม่ทำตังค์ยิงได้ลูกเดียวด้วย
แต่ก็ยังแต่ก็ยิงลูกเดียวด้วยใช่ เดี๋ยวไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับบาสเตียนนัดต่อไปจะบุกไปเยือนเกวิล ยู เอส นะครับส่วนอาชักซิโอจะเล่นในบ้านเจอแกงกองนะครับ
เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับเขาบอกว่าบาสเตียเนี่ยในบ้านนี่ใช้ได้เลยนะเก่งอยู่ที่ฟอร์มอยู่ที่
อืม
หนึ่งจุดหกสี่ ส่วนอาชักซิโอนอกบ้านดูไม่จืดครับตัวสีแดงนะสี่นัดแพ้รวดนะครับอยู่เพียงแค่
เดะ อืม
ศูนย์จุดเจ็ดสาม win rate ของอาชักซิโอในบ้านอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าดูค่า ไอ จี เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะถ้าไม่จริง หนึ่งจุดสามหก ก็เป็นทีมที่ยิงน้อยนะครับแต่คมนะ
เกมลุกก็ อืม อืม
ส่วนค่า เอ็กซ์ จี บอกจะเสียประตู หนึ่งจุดสองสอง เสียจริง หนึ่งจุดหนึ่งแปด เกมรับพอใช้ได้นะครับไว้ใจได้อยู่
อืม
clean sheet ก็ใช้ได้นะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาชักซิโอนะครับ win rate นอกบ้านเนี่ยไม่ดีเลยนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่า ไอ จี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ทำได้จริง ศูนย์จุดห้า อย่างที่บอกนะครับเกมลุกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับไม่เอาเอาเลยนะครับ
เกมลุกไม่ไม่มีเอาไม่เอาอะไรเลยเออ อืม
ส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ บอกจะเสียประตู หนึ่งจุดสองสอง เสียจริงก็โอ้โหเสียเยอะนะอยู่ที่หนึ่งจุดห้าห้า
อืม
แล้วก็ clean sheet เนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญค่า fail สุดกอร์นอกบ้านสูงมากนะครับ
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับเออ
แทบไม่ยิงใครเลย
ยิงได้น้อยมากเลยนะ
เดี๋ยวไปดูสกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเขาบอกโอกาสเกิดขึ้นอยู่สองสาม สองจุดสามสองเลยทีเดียวนะครับ
อ่ะคู่นี้สูงต่ำมันเท่าไหร่นะ
อ่าสูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า
โอ้โหมาอย่างนี้นะ
โอ้
อ่ะ
โอ้
ผมคู่นี้นะถ้ามองนะผมมองว่าไปต้องไปลุ้นอาชักซิโอเอาว่ามันจะยิงได้หรือเปล่าผมคิดว่าบาสเตียนมันมีเกมลุกที่ดีในบ้านนะครับแล้วเป็นทีมที่ทำประตูได้สม่ำเสมอนะ
มัน อืม เนี่ยยิงตลอดเลยนะในบ้านนะเออ
ใช่ มีเนี่ยมีสองนัดติดที่ไม่ยิงมีสามสี่นัดทั้งหมดไม่ยิงแต่นัดไหนยิงเขาก็ยิงสองลูกนะ
อืม อืม
สองลูกสามลูกอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
เลย ต่อสูงต่ำมันน้อยมากอ่ะ
เป็นบอลเป็นบอลลีกที่คาดเดายากที่สุด
ใช่
ลีกเดอร์กับเซกุนน่าเป็นบอลที่ลีกคาดเดายากสุด
ใช่ ยากมาก
แล้วก็เป็นการที่ทำนายที่ยากมากๆด้วยคู่นี้ครับ
อืม
ผมก็เลยมองไปที่โอกาสที่คู่นี้จะเกิดที่สกอร์สูงก็มีโอกาสเพราะว่าผมจะมองว่าเกมรุกของอาซักซิโอเวลามาเยือนมันไม่น่าจะโดนขนาดนั้นอะหรือว่าเต็มที่ก็อาจจะเป็นบาสเตียมชนะโป้งเดียว
อืม
สองศูนย์ ไปเลยเพราะ
ใช่
rate มันเปิดมาต่ำที่ลูกครึ่งครบสองผมก็เลยวัดใจดีกว่า
ใช่ ใช่
วัดใจไปสูง <laughs> เพราะว่ามันมันคาดเดายากที่ออกออกเอาฝั่งออกซ้ายหรือออกฝั่งขวานะคู่นี้แต่มองไปสูงน่าจะดีที่สุดนะครับ
ใช่ ต่อน้อยมาก ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอ่ะคู่นี้ก็
<laughs> ไปสูงแล้วกันคู่ที่สามอ่ะ
ไปสูงครับอ่ะจัดไปครับ
ไปต่อที่คู่ที่สี่ครับเป็นฟุตบอลกันโชซีรีอาของอิตาลีนะครับมาดูเอสโรม่าเปิดบ้านต้อนรับกายาลี่ครับคู่นี้ราคาอยู่ที่โรม่าต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า สูงต่ำราคา สองจุดห้า ครับ
โค้ชนี่เป็นเดลซี่ใช่ไหม
เอโรซี่อยู่
ชั่วคราวนะ
ชั่วคราวชั่วคราวถ้าถ้าทำดีอาจจะคุมยาวแล้วเออ
โอเค ยาวนะอ่ะโรม่าตอนนี้อยู่ที่หกนะครับวิลเลจในบ้านของพวกเขา
อืม
หกสิบสามจุดหกใช้ได้เลยนะครับ
สูงสูงสูงอืม
สิบเอ็ดเกมในบ้านชนะเจ็ดเสมอสามแพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับยิงได้ยี่สิบสี่เสียเก้ายิงเยอะเสียน้อยมากๆนะครับส่วนกายาลี่อันดับที่สิบแปดนะครับท้ายตารางนะโอ้โห
อืม
win rate ออกมาเนี่ยดูไม่จืดเลยครับศูนย์ไม่เคยชนะเกมเยือนเลยนะครับสิบเอ็ดนัดเกมเยือนเนี่ย
เออ เออ
เสมอสามแพ้ถึงแปดยิงได้เจ็ดเสียยี่สิบจะเอาอะไรไปรอดเนี่ยท่านเนี่ย
เออ <laughs> ไปดู Head to Head กันนะคู่นี้ Head to Head เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นโรม่านะบุกไปถล่มกายาลี่มา สี่หนึ่ง นะสิบนัดหลังสุดคู่นี้เจอกันทั้งเย่าเยือนนะเจ้าบ้านเนี่ยชนะได้หกเสมอสามแพ้ไปหนึ่งทำกำไรสี่สิบเกมสูงอยู่ที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่สามนัดล่าสุดในโรม่าชนะรวดนะแต่ทำกำไรสองนัดแล้วก็เสียหนึ่งนัดนะครับสำหรับผลงานสามนัดล่าสุดที่เจอกันส่วนผลงานในบ้านของโรม่าเนี่ยเก้านัดหลังเนี่ยโอ้โหชนะไปหกเสมอสองแพ้หนึ่งทำกำไรน้อยมากๆนะเจอกัน
โอ้สูงเยอะสูงเยอะ อืม โอ้โห เสร็จกายาลี่เนี่ยครับตัง
เออ เออทำกำไรที่ ยี่สิบสองจุดสอง เกมสูงที่ สามสิบสามจุดสาม แต่โดยส่วนมากมันต่อเยอะอะลูกครึ่งมากกว่า
ถ้าสังเกตนะกายาลี่แพ้ลูกเดียวหมดเลยนะ
อืม
เนี่ยเนี่ยมีมีนั้นเนี่ยมีสามศูนย์นะที่เหลือก็หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแต่มันช่วงนั้นโรม่ามันตัวผู้เล่นดีแล้วมันต่อเยอะด้วยนะ
อ่ะ ใช่ใช่อ่ะไปดูฟอร์มโรม่าช่วงนี้กันนะครับนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็บุกไปชนะซาแลนิตาน่าได้สองประตูต่อหนึ่งก็ทำเงินนะจบสูงสี่นัดติดนะครับสำหรับโรม่าสิบนัดล่าสุดของพวกเขาชนะห้าแพ้สี่แต่ทำเงินน้อยมากนะเพียงแค่ยี่สิบจบสูงห้าสิบนะครับแต่ไปดูผลงานในบ้านของพวกเขาผลงานในบ้านของพวกเขาพวกเขาไม่แพ้ใครนะเก้านัดแต่ว่าทำเงินก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับเพียงแค่
อืม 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 อืม
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วก็จบสูง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะล่าสุดในบ้านไม่ทำตังค์นะครับ
อืม
ไม่ทำตังค์ในบ้านสามนัดติดแล้วโรม่า
อืมไปดูผลงานกายาลี่กันบ้างครับนัดล่าสุดของเขาก็เปิดบ้านแพ้กับโตริโนไป หนึ่งสอง นะสิบนัดหลังพวกเขาเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกทำกำไรสี่สิบเกมสูงห้าสิบจะเห็นว่าสามนัดล่าสุดกายาลี่เนี่ยผลงานออกสูงทั้งสามนัดนะครับส่วนกายาลี่เกมเยือนนะครับก็สิบนัดก็ที่บอกไปครับไม่เคยชนะนะเสมอไปสามแพ้ไปเจ็ดทำกำไรสี่สิบเกมสูงอยู่ที่
อย่างที่บอกไป
ห้าสิบ จะเห็นว่าผลงานไม่ดีมากๆสำหรับเกมเยือนของไกยารี่ครับ เดี๋ยวไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับ โรม่านัดต่อไปเล่นในบ้านเจออินเตอร์ครับดาร์บี้แมตช์นะ
เออ
อาทิตย์หน้านะมีดาร์บี้แมตช์แล้วนะครับ ส่วนไกยารี่ก็เล่นในบ้านเจอกับลาซิโอนะครับหนักๆทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติจากต่างประเทศกันครับ
โรม่านะครับตัวสีเขียวในบ้าน สองจุดหนึ่งแปด ดีมากๆนะครับส่วนไกยารี่โอ้โหแดงเข้มนะ
โอ้โห แทบไม่มีคะแนนนะนอกบ้านนะ
ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับโอ้โหห้านัดไปเสมอนะที่เหลือแพ้หมดก็
อืม
win rate ของโรม่าในบ้านอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่า ไอ จี ของพวกเขา หนึ่งจุดสามหก ครับได้ทำได้จริงเนี่ย สองจุดหนึ่งแปด เยอะมากๆนะ
อืม
สำหรับเกมรุกในบ้านถือว่ามีประสิทธิภาพสูงเลยนะครับส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ บอกจะเสียประตู หนึ่งจุดศูนย์สาม เสียจริง ศูนย์จุดแปดสอง เกมรับก็ดีในบ้านนะอย่างที่บอกโรม่าไว้ใจได้นะครับแล้วก็
อืม
fail to score ในบ้านไม่เคย fail นะครับ
อืม
clean sheet ดีด้วยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะที่เก็บได้ในบ้านส่วนกายาลี่นะครับอย่างที่บอกไปไม่เคยชนะนอกบ้านนะค่า ไอ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ทำได้จริง ศูนย์จุดหกสี่ จะยิงได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
ใช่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 
โอกาสพอมีแต่ทำไม่ได้นะครับส่วนค่า
อืม
เอ็กซ์ จี เอ บอกว่าจะเสียประตู หนึ่งจุดห้าสี่ เสียจริง หนึ่งจุดแปดสอง
ตอนนี้ก็ยุ่ยอะยุ่ยยับนะ
โอ้เกมรับไม่ดีนะครับ clean sheet ก็เก็บได้น้อยนะ fail
อืม เก้าเปอร์เซ็นต์
เออแล้ว fail to score เยอะอีกนอกบ้านเนี่ยดูไม่จืดกายาลี่อ่ะ
อืม อืม สกอร์คู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสาม ก็น่าเขามองอาจจะเป็นที่ฝั่งเดียวอย่างโรม่านะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ ตัวผู้เล่นของโรม่าก็มีเจ็บอย่างเป็นคริสสมอลลิงนะ
อืม
แล้วก็
แทมมี่อับราฮัม
เทมี่อัลบาตส่วนอ่า
อ่าแล้วซาปินัสโซล่านะครับ
ส่วนทีมเยือนอย่างก็มามาโกล็อกในพวกนี้ยังเจ็บอยู่นะครับยังมีไปเล่นทีมชาติกับลูลูวัมโบนะครับซิโต้ลูวัมโบก็เล่นทีมชาตินะครับ
อืม
ส่วนแผนการเล่นคู่นี้เล่นก็คล้ายๆกันนะโรม่าก็เป็นสี่
อืม
สาม สาม ส่วนไกยารี่ก็เป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง ไกยารี่นี่ก็คุมทีมโดยลานิเอลี่นะ
อืม
อืม
กายาลี่นอกบ้านมันไม่ไหวครับท่านผู้ชมมันไม่ไหวจริงๆส่วนโรม่าในบ้านเนี่ยมันเก่งแต่ถ้าโรม่านอกบ้านเนี่ยก็ดูไม่จืดเหมือนกันแต่วันนี้เตะในบ้านของโรม่าเนี่ยแล้วมันต่อมาที่เท่าไหร่หนึ่งลูก
เออ อืม อืม หนึ่งลูกมีราคาหนึ่งลูกมี
ผมว่าพวกเขาชนะ
แล้วอย่าลืมว่าไอ้สามตัวบนมันอยู่นะครับไอ้เอลชาลาวีลูกากูแล้วก็เดียบาร่าเนี่ยสามตัวนี้ปั่นป่วนแน่นอน
ลูกากูดิบาร่าเนี่ยและ และเข้าขากันแล้วด้วยเออแต่ว่าต้องต้องในบ้าน
ใช่เออผมมอง ต้องในบ้านนะเออมองที่
โรม่ามันยังไงคิดว่าเนี่ยมันยิงได้ผมว่าชนะแต่อยู่ที่ว่าชนะเท่าไหร่หนึ่งศูนย์มีอยู่ละเผลอๆกายาลี่จะทำประตูไม่ได้ด้วย
อืม อืม อ่ะ อ่ะ เอาง่ายๆทุกท่านทดหนึ่งไว้ในใจก็พอเออมีอยู่แล้วหนึ่งลูกอ่ะ
อืม ผมว่ามีสองสามลูกอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่างประเทศกันบ้างเขาให้ว่าไงนะครับ ต่างประเทศเขาให้โรม่าชนะ สองหนึ่ง นะครับ
อืม
ส่วนอีกเว็บไซต์หนึ่งเนี่ยเขาให้ไปที่โรม่าโอ้โหต่อให้ลงให้ต่อโรม่า
โรม่าอืม
หนึ่งจุดห้า เลยทีเดียวนะครับ
อืม
ก็เห็นไปทางที่ทางเดียวกันครับ คู่นี้ก็ไปที่ต่อโรม่านะครับสำหรับคู่ที่สี่ครับ
โรม่า จัดไปครับ
ไปต่อที่คู่ที่ห้าครับ เป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะไปดูราโยบาเยกาโนเปิดบ้านต้อนรับเซบีย่านะครับ คู่นี้ราโยต่อที่ปอปอสูงต่ำราคา สองจุดสองห้า นะครับ
ต้องบอกตรงนะครับคู่นี้เละเจอเละนะ
อืม
บาโยเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสามนะครับที่บอกว่าเละก็คือผลงานในบ้านของพวกเขา
อืม
win rate แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
โดยที่ในบ้านเนี่ยสิบนัดชนะเพียงเพียงแค่นัดเดียวนะครับเสมอห้าแพ้สี่ยิงได้เก้าเสียแปดยิงได้น้อยเสียเยอะอีกต่างหากนะครับส่วนเซบีย่าปีนี้ดูไม่จืดจริงๆอันดับที่สิบหก
อืม อืม
win rate นอกบ้านของเขาก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ
อืม
เกมเยือนสิบนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หกยิงได้สิบเอ็ดเสียสิบเจ็ดอีกครับโอ้โหไม่ดีเลยเออสูสี
สูสีนะ สูสีนะ
ผีเน่าลงผัว
เออเออ ไปดูผลงาน Head to Head ที่คู่นี้เจอกันเจอกันนัดล่าสุดที่บ้านเซบีย่าก็เสมอกันมา สอง ประตูต่อ สอง นะครับ สิบ นัดหลังเนี่ยพวกที่เขาคู่นี้เจอกันนะ เป็นทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยชนะได้ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ไป ห้า ทำกำไร ห้าสิบ เกมสูง หกสิบ จะเห็นว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยก็ถือเป็นทางด้านราโยบาเยกาโน่ได้ทำกำไรได้ได้ดีกว่านะในช่วงนั้นเนี่ยไปดูเกมในบ้านของราโยบาเยกาโน่กันบ้างคู่นี้เล่นกันมา
อืม
เก้า นัดเนี่ยในบ้านของราโยบาเยกาโน่นะเจ้าบ้านเนี่ยชนะได้ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ สามทำกำไร ห้าสิบห้าจุดหก เกมสูงที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า เราเห็นว่าราโยชนะได้แค่เกมเดียวนะผลงานช่วงหลังออกเสมอเยอะ
แต่แต่สภาพเซบีย่าตอนนั้นมันดีกว่านี้ไง
ใช่
<laughs> ตอนนี้มันแย่จริง
อืม
อ่ะไปดูฟอร์มของบาเยกาโน่ช่วงนี้นะครับสองนัดล่าสุดพวกเขาไม่ชนะแต่ทำตังนะ
อืม
นัดล่าสุดก็แพ้แอตมาดริดไป สองหนึ่ง นะครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขาชนะเพียงแค่สองแล้วก็ทำเงินสี่สิบจบสูงสิบนะครับส่วนมากต่ำนะบาโยเนี่ยส่วนทางด้านผลงานในบ้านของพวกเขาเจ็ดนัดไม่เคยชนะนะครับเสมอสี่แพ้สามอัตราทำเงิน
อืม โอ้โหไม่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 ชนะเลย
ยี่สิบแปดจุดหก แย่มากๆนะครับจบสูงสี่
อืม
สี่ สี่สองจุดเก้า สาม สี่นัดล่าสุดในบ้านต่ำหมดเลยครับ
มาดูทีมเยือนอย่างเซบีย่าครับ ทีมที่ใช้โค้ชเปลืองมากๆ ปีนี้ไป สอง หรือ สาม คนแล้วก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจนะครับ สิบ นัดหลังเนี่ยชนะได้ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หก ทำกำไร สี่สิบ เกมสูง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาม นัดล่าสุดเนี่ยเสียตังค์ทั้ง สาม นัดนะครับ ไม่ทำกำไรเลยนะครับสำหรับเซบีย่าส่วนเกมเยือนของพวกเขานะครับ สิบ นัดหลังเนี่ยชนะได้ สี่ แพ้ไป หก ทำกำไร สี่สิบ เกมสูง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สอง นัดล่าสุดเนี่ยโดนยิงไป ห้าหนึ่ง แล้วก็แพ้แอตมาดริดไป หนึ่งศูนย์ ก็ถือว่า สอง นัดล่าสุดไม่ทำตังค์นะครับสำหรับเซบีย่าแต่ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าโอเคนะเริ่มกลับมาทำตังเกมเยือนได้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับราโยน่าจะไปบุกเยือนมายอร์ก้าส่วนเซบีย่าจะเล่นในบ้านเจอแอตมาดริดครับผม
ไปดูฟอร์มจากต่างประเทศนะครับราโยบาเยกาโน่เนี่ยโอ้โหตัวสีแดงนะในบ้าน ศูนย์จุดแปดแปด นะครับส่วนเซบีย่าก็พอๆนะครับ ศูนย์จุดหกหก นะครับ win rate ของบาเยกาโน่อย่างที่บอกไป สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าจริงของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม ทำได้จริง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คือโอ้เกมรุกคือไม่ดี
อืม
มากๆนะครับใช้คำว่ามากๆเลยส่วนค่า
อืม
เอ็กซ์ เจ บอกจะเสียประตูที่ หนึ่งจุดสามสาม เสียจริง หนึ่งจุดแปด เกมรับก็ห่วยอีกนะครับ
อืม
clean sheet เก็บได้น้อยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ fail to score เยอะนะเป็นทีมที่เกมรับไม่ดีเกมรุกก็ไม่ดีนะครับส่วนเซบีย่า
อืม อืม อืม
win rate นอกบ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่า จี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ทำได้จริง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เกมรุกของพวกเขาก็ไม่ดีแต่ยังดีกว่าบาเยกาโน่นะครับ
อืม
ส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ บอกจะเสียประตูที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เสียจริง หนึ่งจุดเจ็ด เกมรับไม่ดีทั้งคู่ครับใกล้ๆกันเคียงกันเลยนะ
อืม คลีนชีตก็น้อยนะ
clean sheet ก็เท่ากันนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ fail to score เท่ากันอีกนะสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คู่นี้เผลอๆจบ ศูนย์ศูนย์ มันเนี่ย
คู่นี้เขาสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นผมมองไปถึง สองจุดเจ็ดห้า เลยทีเดียวนะครับ
อืม
คู่นี้ครับ อันดับก็ลุ้นหนีตกชั้นด้วยกันทั้งคู่นะ
อืม
ก็อันดับเขาถือว่าใกล้เคียงกันดูเลยอันดับสิบสามเจอสิบหกก็ถือว่าไอเซบีย่าต้อง speed ขึ้นมาแหละ เพราะว่าผลงานช่วงหลังอ่ะไม่ดีเลยมากๆเลย แล้วก็นัดนี้เจอกับทีมที่แบบลุ้นหนีตกชั้นด้วยกันส่วนไอ้ราโยในบ้านแม่งก็เพิ่งชนะไปแค่หนึ่งนัดเดียว
ใช่ ราโยเนี่ยมันเก่งนอกบ้านแต่ในบ้านเนี่ยมันแย่มากๆนะครับส่วนเซบีย่าเนี่ยมันไม่ดีสักตรงเลยในบ้านนอกบ้านไม่ดีสักอย่างแต่ก็
อืม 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 อืม
บางนัดก็ยังถือว่าแพ้ยากอยู่ก็ยังบางทีก็เอาตัวรอดมาได้ช่วงหลังนะ
อ่ะ อ่ะแต่
ก็กระเตื้องกว่าตอนแรกอ่ะ
แต่เซบีย่าเนี่ย อ่า เขา อ่า ช่วงหน้า ช่วงมกราเนี่ยเขาเสริมได้ตัวผู้เล่นหลายตัวนะแล้วก็ตัวผู้เล่นที่เจ็บๆอ่ะก็หายกลับมาแล้ว
อืม
อย่างแบ็กซ้ายอุ อ่า ทีมชาติอาร์เจนก็หายเจ็บกลับมาแล้วนะ
อืมชื่ออะไรนะไออาคุนย่า
อ่าอาคุนย่า ใช่
เราลองมาดูตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับ
ตัวผู้เล่นเจ็บนะครับ อย่างนี่เบเบ้ในตำนานแมนยูนะ จะไปเล่นทีมชาติอยู่ยังไม่มายังไม่มายังมาของเจ้าบ้านนะยังไม่มานะ
เออไปเล่นทีมชาตินะ ส่วนใบแดงของเซบีย่าเนี่ยมีทั้ง
เออเออ มีรามอส
ลามอสกับซูโซ่แหละอยู่ที่ไหนมันก็โดนใบแดงนะส่วนไอเซบีย่าตัวไปเล่นทีมชาติเยอะนะ
เออ อืม
เอริกนามิล่าก็อันนี้อะไรอ่าอันนี้ไม่อันนี้อันนี้น่าจะเผลอๆจะย้ายหรือเปล่าเนี่ย physical discomfort อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
อืม
ส่วนทางตัวเจ็บเขาก็มีเยอะนะอืม
อืม ส่วนคู่นี้ครับเล่นก็ระบบเจ้าบ้านก็เล่น สี่สี่สอง ส่วนทีมเยือนก็เป็น สามห้าสอง นะครับคู่นี้ก็มันสูสีอะผมมองที่เกมรุกมันไม่ดีทั้งคู่แล้วช่วงนี้นะ
ใช่
แล้วก็มองที่โอกาสที่คู่นี้สกอร์ที่จะไปต่ำมีสูงพอสมควรนะที่
อย่างที่บอกนะครับเกมรุกมันแย่ทั้งคู่แต่ไปทางด้านเซบีย่าที่ยังพอมีดีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยใช้คำว่าห่วยทั้งคู่เนี่ย
อืม อืม
พูดได้เลยนะแล้วนัดนี้เขาไม่มีลามอสด้วย
อืม อ่ะ
อ่ะโซโซ่ก็ไม่อยู่นะ
อ่ะใช่
อ่าก็เลยคิดว่าราโยเวกาโน่เนี่ยนอกบ้านเนี่ยจะยิงใครได้หรือเปล่าอันเนี้ย
อืม
แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยน้อยมากๆนะครับ
อืม คู่นี้ก็เลยมองไปที่โอกาสที่เกิดที่สกอร์ต่ำที่สองจุดสองห้า
อืม
มีมากพอสมควรครับ เพราะเกมรุกห่วยทั้งคู่
เต็มที่ก็หนึ่งหนึ่งหรือไม่ก็มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะแค่หนึ่งศูนย์นะครับคงไม่ถึงลูกที่สามนะ
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่างประเทศกันบ้างนะครับ
ครับ
ต่างประเทศเขาให้ไปที่ under สองจุดห้าโกก็ตรงกันเออ
อ่าเห็นด้วยกับเราเลยนะ
เออ คู่ไงไงคู่นี้คู่ที่ห้าก็มองไปที่สกอร์ต่ำแล้วกันครับคิดว่าคู่นี้น่าจะมีโอกาสเกิดเกิดสกอร์กันน้อยคู่นี้ไปต่ำนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปสรุปทีเด็ดที่เราให้ไปทั้งหมดทั้งห้าคู่นะครับ คู่ที่หนึ่งครับต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคา หนึ่งจุดสองห้า คู่ที่สองนะครับต่อเรอัลซาราโกซาราคาปอปอนะครับ คู่ที่สามไปสูงบาเตียราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า คู่ที่สี่ต่อโรม่าราคาหนึ่งลูก และคู่สุดท้ายไปต่ำราโยบาเยโกโนราคา สองจุดสองห้า นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ทั้งหมดของสำหรับค่ำคืนวันจันทร์ทั้งห้าคู่นะครับ ยังไงวันนี้จิโกกับจิมมี่กาบอลก็ขอลาไปก่อน ยังไงวันนี้ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ